โล test โล test โล test ทดสอบทดสอบทดสอบเสียงโล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 โล สวัสดีครับ สวัสดีครับครับพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับผม ห่างหายไปนานครับช่วงนี้ครับ ก็เพราะเหมือนเดิมนะครับโควิดครับผม ครับวันนี้ก็ได้อาราธนา พระสมเด็จนะครับ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ อันนี้จริงก็ไม่อยากจะโชว์นะครับ พระองค์นี้เพราะว่าผมเก็บเป็นพระเก็บผมนะครับผมเป็นพระเก็บมา10 กว่าปีแล้วครับ องค์นี้เก็บมา10 กว่าปีนะครับ ห้อยคอเป็นพระใช้ห้อยคอตลอดครับประจำกายตลอดนะครับผม ก็อยากเอามา ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ คลายร้อนช่วงหน้า <laughs> หน้าร้อนเมษายนนี่นะครับผม เอาพระ บารมีองค์พระสมเด็จพุทธจารย์โตมา เป็น ปรับเปลี่ยนอากาศให้เย็นหน่อย ให้คลายร้อนหน่อย ให้หายร้อนหน่อยนะครับผม นะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ แกะให้เพื่อนๆดูนะครับผม สมเด็จวัดระฆัง โฆสิตารามนะครับ แกะยาก ผมก็ไม่ค่อยได้แกะนะครับพระองค์นี้ครับเป็นพระ ติดกาย ไปไหนมาไหนก็ ห้อยคอตลอดนะครับติดกายตลอดนะครับผม เป็นพระประกวดได้อยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับประกวดได้รางวัลที่2นะครับ ประกวดได้ที่2นะครับประกวดได้ที่2ประกวดอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ตั้งแต่ปี38นะครับ2538ครับผม นี่ครับ ดูใกล้ๆกันนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับเป็น พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง เกศ ทะลุซุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ ในใบไม่เห็นบอกว่าเกศทะลุซุ้มนะครับในใบประกาศนะครับ นี่เป็นใบประกาศ ได้รับใบประกาศรางวัลที่2นะครับผม นะครับมาดูเนื้อในครับ มาดูด้านในครับเนื้อในไม่ใช่ด้านในเนื้อในขององค์พระนะครับ ผมชอบนะครับ ชอบเป็นการส่วนตัวมากครับ สมเด็จองค์นี้ครับผม เนื้อออกคล้ายๆงาเลยนะครับ ดูเนื้อในนะครับ เป็นเนื้อออก มวลสารนี่ออกคล้ายๆงานะครับ นี่แหละครับที่ผมชอบว่าสะดุดตา ส่องที่ไรก็สะดุดตานะครับ คราบนี้ก็จะมีคราบ ลงรักปิดทองนะครับ ลงรักลงชาติปิดทองนะครับทองคำเปลวนะครับสมัยก่อน อันนี้ปิดมากับพระนะครับไม่ใช่มาปิดใหม่นะครับ ไม่ใช่เพิ่งมาปิดนะครับ ปิดมาตั้งแต่ อยู่ในกุนั่นแหละครับ <laughs> สมัยสร้างใหม่นั่นแหละครับ ครับดูเนื้อในนะครับ สวยงามครับ ส่องใกล้ๆจะเหมือนคล้ายๆกับงาช้างเลยนะครับเป็นคล้ายๆออกงาเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าอายุ หลายปีก็นี้นะครับเก่าถึงยุคนะครับ เก่าถึงยุคของวัดระฆังแท้ครับ หลายๆท่านนะครับครูบาอาจารย์หลายๆท่าน ที่รู้ประวัตินะครับการเป็นมา ของ การสร้างหรือว่าประวัติการสร้างของสมเด็จพุทธจารย์ท่านสร้าง ไว้ว่ามีเนื้อหามวลสารอย่างเป็นอย่างไรนะครับเป็นมาอย่างไร ไม่ใช่จะมาแตกรายงานหรือว่า มีค่าผุอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่จะไม่มี ลงรักปิดทองครับมีนะครับสมเด็จวัดระฆังมีนะครับ แต่บางเซียนบางสำนักท่านอาจจะไม่ค่อย วิ่งเช่าหากันในราคาที่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนตัวผม ไม่ใช่เฉพาะผมอย่างเดียวนะครับหลายท่านนะครับชอบนะครับวิ่งหาเลยครับตอนนี้ กำลังวิ่งหาวิ่งเก็บกันนะครับลงรักปิดทองนะครับผม เมื่อก่อนจะวิ่งตามเซียนนะครับเดี๋ยวนี้รู้ทันแล้วครับ <laughs> ชอบเป็นการส่วนตัวครับท่านใดจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมนี่ชอบเป็นการส่วนตัวครับอันนี้เราเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับ บอกตรงๆเลยครับถ้า กระเป๋าไม่หนักพอ ทักหาไม่ได้ครับ <laughs> อย่างน้อยก็ต้องเลข6 หลักขึ้นไปครับ เลข5 หลัก6 หลักขึ้นไป6 หลักนะครับขึ้นไปนะครับ5 หลักคงจะไม่ได้ครับ อันนี้ลงให้ดูนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะขายหรือว่าอยากจะปล่อยนะครับ ลงให้เพื่อนๆดู ตั้งแต่เปิดช่องมาก็ว่าจะลงตั้งแต่ที่แรกเลยครับศรัทธา channel เอาไปมาก็ คลายร้อนสักหน่อยครับเอาลงให้ เพื่อนๆพี่ๆนะดูนะครับอย่าว่ากันนะครับครับ นี่ครับดูเนื้อในครับผม ทองคำเปลว สวยครับสวยงาม นะครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้ครับ ดูนะครับ รอยปิ รอยย่นนะครับ รอยครูดโอ้ไม่ค่อยชัดครับพี่น้อง ดูด้านหลังก่อนครับ ดูด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลังองค์พระ ไม่ค่อยชัด นะครับด้านหลังองค์พระนะครับ ด้านหลังองค์พระก็จะประมาณนี้ เดี๋ยว ไม่เอากล้องขยายก็ได้นะ
บ่ทันรู้จักเสียง
นะครับด้านหลังองค์พระครับ สวยงามนะครับ แต่พระองค์นี้มีตำหนินะครับ ตำหนิ เกิดมาจาก กดพิมพ์ตั้งแต่ที่แรกนะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเกิดนะครับตำหนิเป็นรอย นี่ครับรอยยุบของ มวลสารนะครับ รอยยุบมวลสารนะครับ เกิดมาจาก ตอนท่านกดพิมพ์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมเอากล้องส่องขยายออกดีกว่านะครับ ดูตาเปล่าเลยครับไม่ต้องขยายแล้ว ดูแบบนี้แหละครับตาเปล่า ครับด้านหน้าองค์พระ สวยไม่สวยก็ดูเอานะครับท่านผู้ชมทั้งหลาย <laughs> ลงให้ชมลงให้ดู ท่านใดมีก็เก็บรักษาไว้นะครับอย่าเพิ่งไป เชื่อบรรดาเซียนทั้งหลายนะครับเซียนแท้ๆก็มีครับเซียนน้ำใจดีเซียน ดีก็มีเซียนไม่ดีก็มีนะครับ แต่สำหรับผมนี่ผมไม่เชื่อ <laughs> ถ้าเซียนดีผมเชื่อครับถ้าเซียน ไม่ดีนี่ผมก็โอ้ไม่วิ่งไม่แห่แล้ว ไม่วิ่งตามเซียนครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังเป็นรอยปูไตนะครับแล้วแต่จะเรียกครับ บางคนก็เรียก รอยหลุมรอยยุบรอยย่นอันนี้เป็นรอยปูไตว่างั้น พระองค์นี้รู้สึกว่าจะแก่น้ำมันนะครับแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ แก่น้ำมันตังอิ้วกับปูนเปลือกหอยนะครับ มวลสารเลยออกมา ออกคล้ายๆงาครับส่องดูก็ออกคล้ายๆงาเลยงาช้างเรานี่แหละ คล้ายๆงาช้างนะครับ ออกขาวนวลขาว เงาๆนะครับไม่นวลนะเป็นขาวเงาๆ ออกคล้ายๆงาช้างเลย ต้องส่องแสดดครับ จะออกคล้ายๆงาช้างนะครับ เห็นไหมครับ ตะแคงดูนี่เป็นเงาวับคล้ายๆงาเลย ตรงเข่าของพระนะครับรอย ยุบลงไปนะครับ สวยครับยิ่งส่องยิ่งสวยครับ เห็นไหมครับ ไหล่ซ้ายองค์พระเรียกว่าขวามือเรานะครับ รอย ร่องเห็นไหมครับตรงแขนพับท่าน เล็กนิดเดียวเองครับ เนี่ยครับฟันธงเลยครับของแท้เป็นอย่างนี้ ถ้าใครไม่ว่าไม่แท้ก็ คอมเมนต์มาได้ครับแต่ขอให้สุภาพนะครับ เพราะว่าพระองค์นี้มีใบประกาศนะครับตั้งแต่ปี2538นะครับผม ครับ เนี่ยครับด้านข้าง กล้องไม่ค่อยชัด เป็นมาได้ผมอยากให้เพื่อนๆมาส่อง องค์จริงเลย <laughs> มาส่ององค์จริงดูครับจะรู้ว่า ขนาดไหนเรื่องความเก่าหรือว่าธรรมชาติขององค์พระนะครับ ดูผ่านโทรศัพท์ก็อย่างนี้แหละครับ ดูหลายครูบาอาจารย์นะครับว่าพระองค์นี้แท้ ล้านเลยล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วคนที่ออกใบให้ก็เป็น ประธานชมรมนะครับเดี๋ยวผมจะเอาใบให้ดูนะครับ ใบประกวดนะครับผม ผ่านการประกวดมาแล้วสภาพเดิมนะครับ ได้รับรางวัลที่2นะครับ ในงานนิทรรศการประกวดอนุรักษ์การอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆณ ศาลากลางจังหวัดมุกดาหารในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2538 นะครับผม นะครับ องค์เดียวกันนะครับผม สมเด็จวัดระฆังนะครับสมเด็จวัดระฆังองค์เดียวกันกับ อยู่ในมือผมนะครับองค์เดียวกันนะครับท่านผู้ชม องค์เดียวกันนะครับ ไม่ใช่ตัดต่อภาพไม่ได้ตัดต่อนะครับ ใบประกาศนียบัตร เล่มนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ผมเป็นคนเก็บไว้ท่านใดที่อยากจะมาชมองค์จริงก็เชิญได้นะครับผม อยู่บ้านผมนี่แหละ <laughs> แต่อยู่ในตู้เซฟครับ <laughs> อยู่ตู้เซฟอย่างดีนะครับหรือว่าท่านใดสนใจก็ ทักหาส่วนตัวได้ครับบอกตรงๆว่าเลข6หลักนะครับอย่างต่ำอย่าให้หลุด6หลักนะครับผมแล้วก็มีใบรับรองแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่ร้อยนะครับ มีใบรับรองแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม ครับ ประกาศนียบัตรนะครับ นียบัตรเกียรตินิยมนะครับออกให้เพื่อแสดงว่า พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามประเภทพระเนื้อผงเบญจภาคีนะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับผม ลำดับที่0018นะครับ ครับ พระแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับได้รับรางวัลที่2นะครับผม สนใจทักหาได้นะครับ แต่ต้องมี ปัจจัย6หลักขึ้นไปนะครับ6หลักนะครับอย่าให้หลุด6หลักนะครับผม